สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว จานฟอยล์ครับ หรือบางคนก็เรียกว่าจานสกิดนะครับ เล่นได้ทั้งลูกขาวและลูกใสครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อป ตูดธรรมชาตินะครับ ตูดจานธรรมชาติเลย รุ่นนี้เป็นตัวท็อป ตัวจับจับไม่ติดนะครับตัวนี้ เครื่องจับจับไม่ติด ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเครื่องจะจับติดนะครับ แม่เหล็กก็จับไม่ติดนะครับ แม่เหล็กไม่ติดจานนะครับ นะครับ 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 ตัวต๊อดต๊อดไม่ร้องนะครับ นี่ครับตัวต๊อดต๊อดไม่ร้องนะครับ นี่ครับ กดเข้าจานแล้วนะครับ นี่ครับต๊อดต๊อดไม่ร้องนะครับ เล่นได้ทั้งลูกขาวและลูกใสนะครับ หลักการคือ6มาเครื่องจะสั่นครับ แต่เราต้องเท มีจุดเทให้ตรงนี้นะครับ จะมาร์กไว้ให้ เวลาเราจำได้แล้วเราก็ลบออกนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟสีเขียว แต่ถ้าเราเทไป ถ้าหกขึ้นมา ไฟก็จะเป็นสีแดง แต่ถ้าเราพกในตัวเครื่องมันก็จะสั่นนะครับ มาลองกันเลยนะครับ อย่างนี้ไม่มี6นะครับ เล่น5เล่นต่ำนะครับ อย่างนี้มี6นะครับ6แน่นอนครับ นะครับ อีกทีนะครับ อย่างนี้มี6นะครับ 600% ครับ นี่ครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ